สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง My Name puk Channel นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูหิมะหน้าบ้านนะคะ ตื่นมาตกใจเลยหิมะมาลงขาวหน้าบ้านเต็มไปหมดเลยนะคะ วันนี้ตื่นสายตื่นมา3 โมงเช้าลงมาก็เอ๊ะเห็นหน้าบ้านทำไมมันขาว เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะพาออกไปดูนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ หลังบ้านอันนี้หน้าบ้านขาวไปหมดเลย เดี๋ยวพาออกไปดู วันนี้มาลองทำน้ำยา มีเขาเรียกอะไรน้ำยาปลากระป๋องค่ะ มีปลากระป๋องเยอะ เนี่ยค่ะ อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมดู ครั้งแรกของที่นี่นะคะ ที่ทำเอง เคยทำขายนะคะ เมื่อหลายปีที่แล้วแม่สอนให้ แต่เป็นน้ำยาบ้านเราน้ำยา แบบ น้ำยาไก่น้ำยา เขาเรียกอะไรอะตีนไก่อะไรพวกนี้นี่เราไม่มีใส่อะไรเราใส่แค่ปลากระป๋องอย่างเดียว แล้วก็มีพริกแกงที่ สำเร็จรูปอยู่แล้วนะคะ ซื้อเพื่อนสาวมาแต่เพื่อนสาวเขาโขกเอาไว้แล้วอร่อย เราก็เลยเอามาทำดูนะคะ เนี่ยไม่เคยทำกินเลยนะคะส่วนมากจะตำแต่ส้มตำนะคะ เป็นครั้งแรก จูเนียร์จะเอาอะไรอะลูกหวัดดี FC ยังฮะหวัดดี FC ยังหวัดดีครับ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวจูเนียร์พาไปดู snow ใช่ไหมลูก พาไปดู snow เนอะอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวมามีเอา ขนมจีนใส่นี่ก่อน
อะไรนะน้ำยาค่ะ
เพลงอันนี้มันติดอ๋อเดี๋ยวก่อนเอาไว้นี่
คืออะไรอ่ะ
เปล่าแม่ว่ามันมีอะไรอยู่หน้ากล้องแม่ก็เลยตกใจ ดูขนมจีนนี่คะ <laughs> เป็นพวงยาวเลย เดี๋ยวมามีตั้งกล้องก่อน มีตั้งกล้องก่อน เพลงมาดูให้แม่หน่อยอย่างนี้มันหยุดหรือเปล่า ไม่ได้หยุดใช่ไหมมันยังเดินอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเห็นตัวแดงมันขึ้น หนูจะกินใช่ไหมลูก หนูจะกินใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวหนูกิน อ๋อ กิน เดี๋ยวหนูกินบะหมี่แห้งกับพี่เพลงนะ รู้ป่ะ กินบะหมี่แห้งกับพี่เพลงนะ อ่ะ ขนมจีน ชอบกินขนมจีนเปล่าๆ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูอะไร ไปดูสโนว์นะ โอ้เข้มข้นเลยค่ะนี่ค่ะ ลองทำกินดูนะคะ ครั้งแรกเราไม่เคยทำเลย โอ้ยเพลงผมแม่หลุด เข้มข้นมาก เพราะว่าใส่กะทิข้นนะคะ กะทิที่นี่เป็นหัวกะทิแบบครึ่ง ใส่ไปครึ่งกระป๋องเลย กระป๋องนึงก็เป็นเหมือนกระป๋องนมอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะลองไปชิมดู เดี๋ยวพาไปดูสโนว์ก่อนนะคะ เอาผมร่วงอ่ะ <laughs> ผมหลุด หาอะไรที่มัดผมให้แม่หน่อยเถอะเพลง เพลงหยิบหนังยางให้แม่หน่อย หนังยางหลุด มัดผมก่อนเร็ว เดี๋ยวพาจูเนียร์พา พี่ๆไปดูสโนว์สิลูก หน้าบ้านหลังบ้าน เดี๋ยวจูเนียร์
ทำไมเอาก้าวหนูแล้ว
ทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่เอาสิลูก เล่นไม่ได้ลูกหนังยาง ไหนเดี๋ยวไปเปิดประตูให้หมามีสิ พาไปดู snow เลย พาไปดู snow กันนะคะ ตื่นมาเมื่อเช้าตื่นกันมาสายลงมา3 โมงก็เอ๊ะหน้าบ้านทำไมขาวๆเพราะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะเราไปทิ้งขยะหน้าบ้านเขาจะมาเก็บใช่ไหมคะไปเปิดประตูแล้วเปิดประตูให้หมามีแล้วเสร็จแล้ว ถังขยะมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะแล้วเปิดไม่ค่อยออกก็คิดไว้อยู่แล้วว่าเอ๊ะเช้านี้จะมี snow หรือเปล่าก็มาจริงๆเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ขาวเต็มไปหมดเลยหนาวเย็นมากเลยค่ะข้างนอกเดี๋ยวว่าสายๆจะพาลูกชายไปเดินเล่นนะคะไม่รู้ว่าจะออกไปหรือเปล่าเนี่ยค่ะเห็นไหมคะตอนนี้เริ่มมีแดดแล้วตอนนี้ก็ประมาณ11 โมงแล้วนะคะ11 โมงกว่าแล้ว เนี่ยค่ะเต็มเลยต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ที่บอกว่านั่นก็ตายหมดอันนี้มันเริ่มละลายแล้วนะคะเมื่อเช้านี้ มันจะหนามากกว่านี้มองไม่เห็นสีหญ้าเลยนะคะสีหญ้าก็จะเป็น สีขาวไปหมดนี่เริ่มละลายขึ้นมาหน่อยแล้วค่ะ หลังคาก็ละลายแล้วค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะรถเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเต็มเลยนะคะหิมะเกาะ เนี่ยค่ะโหเย็นมากเลยจูเนียร์ไม่เคยเห็นนะคะจูเนียร์ <laughs> ตื่นมาตื่นเต้นมากเลยนะคะเมื่อเช้า เนี่ยค่ะ เต็มเลยนะคะ จูเนียร์ลงไปเล่นไหมลูกไหนจูเนียร์ชี้สิ snow ไปใช่ไหมโอ้ snow ชี้โอ้ snow จะลงลงไม่ได้ลูกต้องใส่รองเท้าก่อนมันลงไปหนูก็เปียกนะเดี๋ยวมามีพาออกไปเดี๋ยวมามีพาออกไปอยากจะไปเล่นนะคะ อยากจะไปเล่นไม่เคยเห็นเพราะว่าตอนที่มาปีที่แล้ว snow มันลงมาแค่นิดเดียวลงมานิดเดียวแล้วเขายังอยู่ในท้องนะคะนี่ได้2 ขวบ2 ขวบปีนี้นี่โตแล้วเขาก็ได้มาเห็นนี่หลังบ้านนะคะ หลังบ้านละลายอ๋อหลังบ้านละลายไปหมดแล้วค่ะต้นไม้ตายหมดเลยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยค่ะที่ปลูกไว้สวยๆคลิป 2-3 เดือนก่อนนะคะเนี่ยตายหมดเลยเพราะว่าความหนาวเย็นนะคะ เนี่ยค่ะตายหมดเลย เดี๋ยวค่อยไปลูกกินข้าวอะไรก่อนค่อยไปเนาะอยากจะออกไปหยิบรองเท้าเตรียมแล้วนี่ อยากจะออก เพลงป้อนน้องหน่อยสิลูก กินกับพี่เพลงเลย เดี๋ยวหมามีลองชิมของหมามีซิว่าเป็นไงมั่ง ข้นน่าดูเลยทำครั้งแรกทำเองกินเอง อร่อยเองนะคะคนเดียว เนี่ยค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะลองชิมรสชาติดูนะคะ ทำเองครั้งแรก ก็ไม่ได้คิดอยากจะทำนะคะ จะทำหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำสักทีพอดีนะฝาก น้าสาวซื้อกับข้าว เนี่ย เราก็จดไปให้เขาเขาก็จะซื้อเกินมาให้เรา เขาก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เคยทำกินเลยเขาก็เลยซื้อพวกเครื่อง ซื้อมะเขือเปราะเอ้ยไม่ใช่มะเขือเปราะมะเขือพวง ซื้อข่า แล้วก็ซื้อกระชายมาให้ ก็ขนมจีน ก็สั่งไปนะคะสั่งแค่ขนมจีนเขาก็ซื้อเครื่องพวกนี้มาเขารู้ว่าเราต้องมีพริก เราก็บอกเราไม่เคยทำเลยเดี๋ยวจะลองทำดู เขาบอกว่าปลากระป๋องเปิด YouTube ดูก็ได้ <laughs> เราก็ไปดู YouTube หน่อยนึงแล้วจริงเนอะเราก็ไม่ทันได้คิดนะว่าเรามีปลากระป๋องแล้วลองชิมดูนะคะ อร่อยค่ะ โง่อยู่ตั้งนานปลากระป๋องก็มีแค่มีเครื่องพริกเครื่องแกงก็มีอยู่แล้ว แต่เมื่อกี้ลืมใส่ ใบมะกรูดไม่เป็นไรค่ะแค่นี้ก็อร่อยหอมเพราะว่าเครื่อง พริกเนี่ย เพื่อนทำเขาทำมีฝีมือค่ะเขาทำมาแบบว่าเขาไม่งกเครื่อง กลิ่นเครื่องข่าอะไรที่เขาตำมาหอมเผ็ดอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องกินกับพริกก็ได้นะคะรสชาติจัด อร่อยค่ะ ทำเองกินเองใส่ปลากระป๋องโขกลงไป2กระป๋องเลยนะคะ ข้นมากแล้วกะทิก็ข้น แต่ปุ๊กจะใส่ผสมน้ำหน่อยนึง ใส่ผสมน้ำลงไปด้วย กินคนเดียวได้ทั้งหลายมื้อเนี่ยค่ะ แต่ไม่มีผักนะคะ ตอนนี้ที่โรงเรียน ว่า สั่งเลื่อนไปเปิดวันที่11เพราะปกติเขาจะให้เปิดวันที่6เพราะว่าปิดเป็นช่วง ปีใหม่อันนี้เลื่อนแล้วก็ตอนนี้ล็อกดาวน์เนี่ยดูท่าว่าจะยาวนะคะ ปีนี้ก็ไม่ได้กลับบ้านอยู่แล้วเพราะว่าเขาให้เด็กใส่แมส เด็กตั้งสองขวบเนี่ยอย่างจูเนียร์เขาไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะใส่ได้เขาก็จะถอดออกคงไม่ได้กลับ อีกแล้วนะคะน่าจะได้กลับนู่นน่ะจูเนียร์3ขวบไปแล้วนะคะ3ขวบกว่าไปแล้ว แล้วก็โรคก็เยอะค่ะเกิดขึ้นเยอะเลยตอนนี้ คนก็ติดกันเยอะมากเลยที่ไอร์แลนด์นะคะก็พอๆกับไทยตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงกันทุกคน เราก็ห่วงตัวเราเราก็ห่วงเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ต้องรักตัวเองแล้วค่ะ ต้องทำตัวให้ สะอาดล้างมือให้บ่อยๆนะคะไปจับเจออะไรขนาดปุ๊กไปจับเข็นถังขยะเนี่ย เราก็ ใส่ถุงมือเข้ามาถ้าไม่ได้ใส่เราก็ล้างมือเช็ดมือนะคะ เพราะกลัว เพราะเราก็ไม่รู้นะถังขยะเขาก็จับยกขึ้นยกมันเป็นไปได้หมดอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ จูเนียร์ว่าไงลูก
อร่อยไหมคะ
ไม่มีผักแต่ก็อร่อย เสียดายไม่มีผักแก้ม ต้มขนมจีนไปแค่แผงเดียวแต่ต้มเพิ่ม แม่อร่อย เคี้ยวขาเป็นแว่นเลยเนี่ย ขาหั่นเป็นแว่นอ่ะ
ดีขึ้นดีขึ้น ตอนแรกคิดว่ามันจืดมากเลยค่ะ
เคี้ยวขาอร่อย เข้มข้น จูเนียร์กินอะไรลูก เดี๋ยวกินกับเพลงป้อนน้องด้วยนะ ทำบะหมี่ให้ลูกสาวค่ะ บะหมี่หมู ธรรมดาแค่นี้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ชูรส พริกเขาก็ไม่กิน เขาก็กินของเขาได้
ปิดไม่ ปิด อ๋อ
โอเคค่ะ วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ พามาดูหิมะ มันก็ละลายไปบ้างแล้ว สวัสดี FC ค่ะ ลูกๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Good boy ส่งจูบให้ FC ยัง จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บาย